สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับปลูกกับบีนะคะ วันนี้นะคะจะมาบอกเคล็ดลับนะคะในการเลี้ยงโคโลคาเซียนะคะ และนี่ก็คือโคโลคาเซียเลมอนลามนะคะ เอ่ออันนี้จะเป็นเลม่อนลามนะคะทุกคน จะเป็นเลม่อนลามนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะในการเลี้ยงให้เขาเนี่ยนะคะ ใบใหญ่นะคะกอใหญ่นะคะ เลี้ยงยังไงให้ได้แบบนี้นะคะ ก็คือเมื่อก่อนนะคะ จะเลี้ยงในกระถางนะคะ แล้วก็หล่อน้ำเขาไว้นะคะ แต่ว่า แต่ว่าเขาไม่โต ก็เลยลองปรับเปลี่ยนวิธีเลี้ยงนะคะ ก็คือจะเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยค่ะ ในลังโฟมนะคะ ในลังโฟมนะคะที่มีน้ำขังนะคะ คือทุกคนจะเลี้ยงแบบดิน แบบดินแล้วใส่ในลังโฟมแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลี้ยงแบบบัวก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ที่บ้านเนี่ยนะคะ จะเลี้ยงไว้ในลังโฟมที่ไม่ได้เจาะรูนะคะ จะไม่ได้เจาะรูนะคะ แล้วก็จะเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยนะคะ เพื่อทำให้ในบริเวณลังโฟมเนี่ยเขามีน้ำขังนะคะ แล้วเขาจะได้มีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ต้นที่ได้ออกมาก็ขนาดนี้เลยค่ะ ขนาดนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เลี้ยงมาตั้งแต่ตอนเขายังเป็นเบบีอะค่ะ ตั้งแต่ตอนยังเป็นเบบีเลยนะคะ คือเลี้ยงมาก็เนี่ยค่ะ แดดร้อยฝนร้อยเลย การที่เราเลี้ยงในเอ่อพัสดุเอ่อในภาชนะที่มันไม่ได้เจาะน้ำหรือไม่มีรูอะค่ะ มันก็จะมีผลดีต่อเขาด้วยนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเราก็สามารถเลี้ยงแบบในแบบในแบบบัวได้เลยนะคะ ก็คือเลี้ยงให้เขามีน้ำเนี่ยชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาก็จะมีความชื้นอยู่ในตัวตลอดเวลาแบบนี้นะคะ นี่กอใหญ่มากเลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่กว่าฝ่ามือบีอีกนะ แล้วลายของเขาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นลายธรรมชาติของเขาเลยนะคะ บางคนก็จะเรียกเป็นว่า เอ่อบอนเลม่อนลามกิโกะ ก็คือเป็นลายเหมือนกับเป็นบอนตุ๊กแกแบบนี้ค่ะ บางคนก็คือจะเรียกได้หลายอย่างนะคะ อันเนี้ยถ้าเราเลี้ยงไว้เนี่ยทุกคนดูนะคะ แดดร้อยฝนร้อยดูลายของเขานะคะ ลายของเขาจะชัดแล้วก็สีของเขาเนี่ยค่ะจะออกเป็นเหมือนสีเลมอนนะคะ เหมือนสีเลมอน ก็คือเหมือนสีแบบสีเขียวใบตองอะค่ะ หรือว่าสีแบบมะนาวนะคะ ก็คือตามชื่อของเขาเลยนะคะ ลายเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ บริเวณก้านของเขาอะค่ะ ก้านเขาจะมีลายนะคะ ทุกคน ก้านของเลมอนลามเขาจะมีลายแบบนี้นะคะ เขาจะมีลายแบบนี้ แล้วบริเวณบริเวณสะดือของเขาอะค่ะ ตรงจุดสะดือเห็นไหมคะ จุดสะดือเขาจะเป็นจุดสีออกดำๆน้ำตาลแบบนี้นะคะ อันนี้คือเลม่อนลามนะคะ อันนี้คือเลม่อนลาม อ่า สวยมากกอใหญ่มากเลยนะคะ อ่า ก็วันนี้นะคะจะมาบอกเป็นเคล็ดลับนะคะในการเลี้ยงบอนเลม่อนลามนะคะ ให้ใบใหญ่กอใหญ่เลี้ยงยังไงให้สวยให้โตเร็วนะคะทุกคน ก็ทุกท่านนะคะสามารถนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนี้นะคะ ไปใช้กับโคโลคาเซียของทุกคนได้นะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดและกดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บีด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ